สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกความประทับใจที่ผมได้ไปวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง แล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับผม ตอนเช้านะครับผมก็ไปตอนประมาณแปดโมงสิบเนี่ย ซึ่งอากาศร้อนมากนะครับ ดูได้จากหน้าผมได้เลยครับ หลังจากที่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เราก็จะได้เจอกับพี่มัคคุเทศก์ที่มาจากสำนักพระราชวัง ชื่อว่าพี่ศักดิ์ ซึ่งผมเนี่ยประทับใจพี่เขามากๆ เพราะว่าพี่เขาพูดเก่งแถมความจำดีมากนะครับ อธิบายตั้งแต่ทางเข้ายาวไปจนจบทัวร์ของพระบรมมหาราชวัง แถมพี่เขาเป็นกันเองอีกต่างหากนะครับผม พอเราได้เข้ามาแล้วนะครับ พี่เขาก็จะพาเข้าไปที่วัดพระแก้วก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ทวารบาลหรือยักษ์เฝ้าประตู พระศรีรัตนเจดีย์ ความประทับใจต่อมาเนี่ยก็คือที่ระเบียงคดนะครับ จะมีจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้อง ซึ่งเยอะและสวยมากๆนะครับผม อยากแนะนำทุกคนให้ไปดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ที่ผนังทางทิศเหนือจนมาถึงทิศตะวันตกนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระรามและกำเนิดทศกัณฐ์ครับผม จากนั้นนะครับเราก็ได้เข้าไปกราบสักการะพระแก้วมรกตในพระอุโบสถ โดยตามประวัติแล้วเนี่ยพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่เราเรียกกันนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากหินสีเขียวในตระกูลหยก เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิมีพระพักตร์ค่อนข้างกลม คล้ายกับพระพุทธรูปล้านนาในระยะแรกนะครับ แต่มีชายสังฆาติที่ยาว ซึ่งเป็นลักษณะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะสุโขทัยเข้ามาผสมแล้วครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เข้าสู่โซนของพระบรมมหาราชวังนะครับ โดยที่แรกที่เราได้ไปเนี่ยก็คือพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยนะครับ โดยด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเข้าไปไม่ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยสถาปัตยกรรมเนี่ยจะผสมผสานรูปแบบของไทยและตะวันตกครับผม ในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ในสมัยก่อนมีการใช้เพื่อเสด็จออกว่าราชการ ต่อมาก็กลายเป็นที่ประดิษฐานพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระศพของพระบรมวงศ์ในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทยังเป็นที่เสด็จออกในพระราชพิธีสำคัญอีกหลายโอกาส เช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชในรัชกาลที่หก และพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปีในรัชกาลที่เก้าอีกด้วยครับผม หลังจากที่เราเสร็จจากวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวังนะครับ เราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครต่อเลยนะครับ พอเรามาถึงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ ซึ่งเป็นพระราชวังสถานมงคลวังหน้าในอดีต เมื่อเราเข้ามาเนี่ยทางด้านซ้ายเราก็จะเห็นพระที่นั่งศิวโมกขพิมาน ซึ่งในปัจจุบันกลายเป็นที่จัดนิทรรศการต่างๆ แต่เราไม่ได้ไปในครั้งนี้นะครับ และทางด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ประดิษฐานพระพุทธสีหิงค์ซึ่งอัญเชิญมาจากเชียงใหม่ครับผม พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับผม สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เดิมชื่อว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในสมัยรัชกาลที่สาม เพื่อประดิษฐานพระพุทธสีหิงค์ และใช้สำหรับประกอบพระราชพิธีต่างๆอีกด้วยครับ เมื่อเราได้เดินเข้ามาที่พระที่นั่งเนี่ย จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะครับ ก็คือภายในเนี่ยจะมีจิตรกรรมเก่า ซึ่งเป็นรูปแบบศิลปกรรมในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่สาม ทำให้เหลือเค้าโครงของจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่หนึ่งอยู่เพียงบางจิตรกรรมนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระปฐมสมโพธิ ตั้งแต่ประสูติไปจนถึงปรินิพพานนั่นเองครับ และยังมีเทพชุมนุมประกอบเพื่อสอดคล้องกับพระพุทธสีหิงค์ด้วยครับ ลืมเล่าอีกเรื่องนึงนะครับ คือที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ยจะมีพี่มาบรรยายให้นะครับ ชื่อว่าพี่ไข่ จบมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองครับ ซึ่งผมเนี่ยประทับใจพี่คนนี้มากนะครับ เพราะว่าพี่มีความรู้เยอะมาก ตอนอาจารย์สอบถามเรื่องอะไรนะครับ พี่เขาสามารถตอบได้หมดแบบหมดเลยจริงๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเข้าสู่โซนพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ซึ่งเราจะได้เข้าที่อาคารมหาสุรสิงหนาถและอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งจัดแสดงศิลปะเอเชียและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในประเทศไทยยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ประทับใจเนี่ยมีมากมายนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตะเกียงโรมันสำริด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยเกิดการติดต่อซื้อขายกันมานานแล้ว อาจจะไม่ได้ติดต่อกันโดยตรงนะครับ แต่เกิดการซื้อขายต่อๆกันมา แสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อซื้อขายกันตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะครับก็คือเป็นทับหลังศิลปะเขมรในประเทศไทยนะครับ แบบถาลาบริวัตร ซึ่งพบที่เมืองพะเนียดจังหวัดจันทบุรี ถือเป็นทับหลังที่เก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทยแล้วครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงประทับใจนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนจันทบุรีครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน Amazing มากๆในการที่แบบ เห็นว่าที่เมืองพะเนียดในจังหวัดจันทร์เนี่ยมีของเก่าแก่แบบนี้ด้วยนะครับ ที่จริงเนี่ยมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่ผมประทับใจ ซึ่งในแต่ละยุคสมัยเนี่ยจะมีลักษณะเด่นของตัวสมัยเองนะครับ แนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาชมแล้วก็เพลิดเพลินไปกับประวัติศาสตร์และงานศิลป์ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ